รู้ก่อนสำเร็จก่อนใช่ไหมเราเริ่มก่อนเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราอยากจะให้เป็นอัจฉริยภาพอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเด็กอะค่ะเวลาที่เขาทำอะไรได้ดีเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยากทำ
สวัสดีค่ะชื่อน้องแอลค่ะป.4 เรียน12วิทยาค่ะในวิชาวิทย์คณิต Warm Up
หลังจากที่เรียนกับ Together ไปอะค่ะน้องก็ทำคะแนนได้แบบดีขึ้นแบบเกือบเต็มอะไรมันก็ช่วยได้จริงๆค่ะ คุณแม่ก็จะไม่ได้ให้เขาหนักไปอ่ะเขาเรียนหลายอย่างอะค่ะก็วันเสาร์เนี่ยก็จะเป็นวันที่เขาเรียนวิชาอื่นแล้วนี่ก็จะเหลือวันอาทิตย์1วันที่คุณแม่ก็ให้เขาอยู่บ้านแล้วก็เรียนของครูน้ำครูวันเนี่ยแหละค่ะบางวันเขาอาจจะเรียนได้ทั้งตอนครบ1ตอนบางวันเขาอาจจะแบบขอเรียนครึ่งตอนก็อยู่ที่เขาอะค่ะบางตอนก็อาจจะแบบชั่วโมงครึ่งชั่วโมง40นาทีก็ค่อนข้างยาวเนาะบางตอนก็สั้นหน่อยก็แล้วแต่ค่ะถ้าตอนสั้นหน่อยไม่เกินชั่วโมงอะไรเงี้ยน้องเขาก็สามารถเรียนจบได้ในวันอาทิตย์จะสลับเป็นบทระหว่างคณิตกับวิทย์อะค่ะ อันนี้มันเป็นคอร์สที่เป็นออนไลน์เรา save เรื่องเวลาเดินทางแล้วน้องก็สามารถที่จะแบบเรียน repeat ได้คอร์ส Warm Up อย่างเงี้ยสมมุติว่าน้องขึ้นป.5 แล้วเนื้อหาที่โรงเรียนมันตรงกันน้องก็สามารถที่จะมา repeat ได้มันเหมือนกับเขาเรียนไปก่อนรอบแรกให้มีพื้นแล้วก็มีความเข้าใจพอไปเรียนที่โรงเรียนเนี่ยถ้าเขาสงสัย back กลับมาเรียนที่คอร์ส Warm Up ได้สำหรับคอร์ส Speed Up อะค่ะคุณแม่ก็คิดว่าเป็นไปตาม plan คิดว่าเขาน่าจะมีเวลาในการซ้อมทำโจทย์สอบเข้าม.1 พอเรียน Speed Up เสร็จป.5 ปีนี้ค่ะเดี๋ยวพอป.6 ก็ไป Sprint ค่ะคืออยากให้เขาเหมือนเตรียมตัวค่ะ Pre-test เขาไป Pre-test ที่สตรีวิทย์ห้อง gift ค่ะศึกษานารีห้อง gift ห้องธรรมดาโพธิสารห้อง gift ห้องธรรมดาสวนกุหลาบธนบุรีอะค่ะห้อง gift ห้องธรรมดาดูสกอร์แล้วก็อยู่ประมาณแบบ10กว่าครูที่โรงเรียนก็บอกว่าได้เกินเลข1ตัวก็เก่งแล้ว <laughs> สำหรับเด็กป.4 เรียนออนไลน์แบบจริงจังก็จะเป็น Together เนี่ยค่ะที่น้องเรียนแต่ว่าเท่าที่คุณแม่เห็นนะคลิปที่คุณครูทำมาไม่ได้มีคำถามอะไรเพิ่มที่จะเหมือนต้อง need ในการเป็น two way communication ขนาดนั้นแต่ก็คิดว่าถ้าอนาคตถ้าเขาเรียนแล้วเขามีคำถามที่ไม่ได้อยู่ในคลิปจริงๆยังมีช่องทางไลน์เนาะให้น้องสอบถามได้ Together ก็มีคลิปตัวอย่างค่อนข้างเยอะถ้าเราเองที่ไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ยเราดูแล้วเราเข้าใจก็อาจจะเหมือนแชร์ให้ลูกเราเนี่ยดูก่อนได้เพื่อที่จะดูว่าเขา get along กับวิธีนี้ไหมแล้วเขาเข้าใจไหมตัวเด็กเองเนี่ยเป็นคนเรียนศักยภาพเด็กแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันถ้าดูแล้วเขาคลิกกันอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยตอบโจทย์ยุคนี้มันเป็นยุคที่แบบเราไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งมันจะมีแบบ crisis อะไรเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่าเลยตอนนี้ก็ต้องปรับตัว onsite แล้วเราก็ต้องออนไลน์ได้ด้วย รู้ก่อนสำเร็จก่อนใช่ไหมเราเริ่มก่อนเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราอยากจะให้เป็นอัจฉริยภาพอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเด็กอะค่ะเวลาที่เขาทำอะไรได้ดีเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยากทำการที่เสริมให้ลูกเรารู้ก่อนเวลาที่เขาเรียนในห้องเรียนจริงหรือว่าไปเจอข้อสอบสนามจริงอะค่ะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ตกใจเขาไม่กดดันก็จะรู้สึกว่าเขาทำได้ดีเขาก็อยากจะทำต่อดีกว่ามารู้ทีหลังเข้าห้องเรียนเลยหรือว่ามารู้ตอนเห็นข้อสอบเลยอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็จะรู้สึกว่าทำไม่ได้พอทำไม่ได้เสร็จก็ไม่อยากทำไม่อยากเรียนไปเลยจริงๆแล้วเด็กทุกคนก็เรียนรู้ได้หมดเสริมความมั่นใจกับเขาอะค่ะ มีอะไรบอกคุณน้ำครูวันรีบบอกเร็วหนูอยากไปเจอคุณน้ำครูวันมาก
อยากมากเลย อยากไปเจอคุณน้ำควรค่ะ
เขาบอกว่าเห็นคุณน้ำครูวันแต่ว่าไม่เคยเจอตัวจริงเลย อยากให้พาไปเจอค่ะ หนูเป็น FC คุณน้ำครูวันป่ะ
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together